มาค่ะเด็กๆมาฝึกอ่านแบบฝึกหัดชุดที่หนึ่ง พร้อมครูกุ้งเลยนะคะ แบบฝึกหัดชุดที่หนึ่ง ชั้นอนุบาลปีที่สามโรงเรียนบ้านวังยายทอง พร้อมหรือยังคะ อ่านตามคุณครูเลยนะคะสระอาพาเพลิน กอากา กออากา ตออาตา มออามา นออานา ออาอา ยออายา ทออาทาลออาลา ปออาปา จออาจา เด็กๆอ่าน ทันคุณครูกุ้งไหมคะ วออาวา บออาบา ชออาชา งออางา คออาคา รออารา พออาพา ฟออาฟา ถออาถา ฝออาฝา ขออาขา หออาหา สออาสา ผออาผา ฉออาฉา เด็กๆอ่านทันไหมคะ ถ้าเด็กๆอ่านไม่ทันครูกุ้งไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนให้เด็กๆทุกคนไปฝึกอ่านนะคะเด็กๆคนไหนฝึกอ่านแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ มาค่ะเด็กๆอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรเซ็งๆมาฝึกอ่านกับครูกุ้งดีกว่าค่ะวันนี้ครูกุ้งจะพาฝึกอ่านแบบฝึกอ่านชุดที่สองนะคะ สระอีพาเพลิน เด็กๆพร้อมหรือยังคะเด็กๆคนไหนไม่อยากอ่านก็ไม่เป็นไรนะคะเปิดฟังเสียงครูกุ้งเฉยๆก็ได้ พร้อมหรือยังลูกพร้อมหรือยังคะ สระอีพาเพลิน จออำจำ อันนี้สระอำนะคะเด็กๆปออีปี จำปี กออีกี ตออีตี ยออียี ปออีปี รออีรี วออีวี พออีพี บออีบี ชออีชี งออีงี เด็กๆอ่านทันไหมคะ ลออีลี ทออีที ทออีที จออีจี คออีคี คออีคี ตัวนี้ซ้ำนะคะเด็กๆคอควาย ซออีซี นออีนี ออีอี มออีมี ฝออีฝี ผออีผี ถออีถี ฉออีฉี ขออีขี เป็นไงคะเด็กๆอ่านทันไหมคะ อ่านไม่ทันไม่เป็นอะไรนะคะ เด็กๆก็กลับมาเปิดคลิปวิดีโอครูกุ้ง ฟังใหม่ก็ได้ ฟังบ่อยๆ ฟังเรื่อยๆ เดี๋ยวเด็กๆก็อ่านได้เองนะคะ มาค่ะเด็กๆ วันนี้ไม่รู้จะทำอะไร มาฝึกอ่าน แบบฝึกชุดที่สามกันดีกว่าค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูกุ้งจะพาอ่านสระอุ พูดสิคะเด็กๆ สระอุ อ่า สระอุจะอยู่ด้านล่างของพยัญชนะนะคะ วันนี้คุณครูกุ้งจะพาอ่านสระอุพาเพลิน ดออุดุ กออุกุ ดออุดุ ออุอุ ตออุตุ สออุสุ ผออุผุ หออุหุ บออุบุ ปออุปุ ถออุถุ ขออุขุ ฝออุฟุ ออุอุ จออุจุ ชออุชุ รออุรุ ลออุลุ ทออุทุ วออุวุ งออุงุ ยออุยุ ฟออุฟุ นออุนุ มออุมุ คออุคุ จบแล้วค่ะเด็กๆ อ่านทันคุณครูกุ้งไหมคะ ถ้าเด็กๆอ่านไม่ทันก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เด็กๆก็กลับมาเปิดคลิปวิดีโอ ฟังอีกรอบ หรือฟังหลายๆรอบก็ได้ค่ะเด็กๆ ยิ่งเด็กๆฟังเยอะเด็กๆก็จะจำได้และอ่านได้เองนะคะ มาค่ะเด็กๆ วันนี้ครูกุ้งจะพาเด็กๆ ฝึกอ่านสระอู พูดสิคะสระอู สระอูจะอยู่ใต้พยัญชนะนะคะ เด็กๆนี่ดูหน้าตาสระอูจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เด็กๆจะอยู่ใต้พยัญชนะอยู่ด้านล่างของพยัญชนะนะคะ อ่าวันนี้ครูกุ้งจะพาอ่านสระอูพาเพลิน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยหออูหู กออูกู ดออูดู ออูอู ตออูตู รออูรู ลออูลู วออูวู งออูงู ยออูยู บออูบู มออูมู ออูอู จออูจู พออูพู พออูพู ดออูดู ฟออูฟู ฮออูฮู ทออูทู ชออูชู หออูหู ผออูผู ถออูถู ขออูขู ฝออูฝู จบแล้วค่ะ เด็กๆอ่านทันไหมคะ ถ้าเด็กๆอ่านไม่ทันก็ไม่เป็นอะไรเด็กๆกลับมาอ่านย้อนหลังอีกก็ได้นะคะใครอ่านแล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอที่เด็กๆฝึกอ่านมาให้คุณกุ้งครูกุ้งด้วยนะคะ มาค่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาฝึกอ่านแบบฝึกชุดที่ห้านะคะ สระอะ สระอะจะอยู่ด้านหลังพยัญชนะแบบนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะตัวสีแดงๆเห็นไหมคะอ่าสระอะจะอยู่ด้านหลังพยัญชนะ นะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลย สระอะพาเพลิน มออะมะ รออะระ มะระ กออะกะ ตออะตะ หออะหะ ปออะปะ สออะสะ จออะจะ บออะบะ ถออะถะ ขออะขะ ออะอะ ผออะผะ สออะสะ สออะสะ ฝออะฝะ ดออะดะ รออะระ มออะมะ คออะคะ วออะวะ ชออะชะ นออะนะ ลออะละ งออะงะ พออะพะ ทออะทะ จบแล้วค่ะเด็กๆ อ่านทันคุณครูกุ้งไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆคนไหนอ่านไม่ทันก็ไม่เป็นอะไรนะคะ อ่านไม่ทันเด็กๆ ก็กลับมาอ่านตอนไหนก็ได้ ฝึกอ่านตอนไหนก็ได้นะคะ หรือถ้าใครไม่อยากอ่านพร้อมคุณครู เด็กๆก็เปิดฟังเสียงครูกุ้งอ่านให้ฟังก็ได้นะคะ